ค่ะวันนี้นะคะ เสร็จจากแก้มตุ๋ยอยุธยาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนที่แหม่มกัน เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ เป็นเอางี้เป็นเพื่อน <laughs> เพื่อนสนิทที่เหลือคนเดียวตั้งแต่มหนึ่งอ่ะตั้งแต่เด็กๆมาเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปถึงพิษณุโลกกี่โมงไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันค่ะ นอนก่อนค่ะ <laughs> เวลานะคะ ห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีหูเลขสวยมาก ห้าห้าห้า เพื่อนน่าจะหลับไปแล้ว ถ้าเป็นสะพายตอนนี้อาจจะโดนตบ <laughs> ของขวัญนะคะ เอาที่เอามาเนี่ย มีของขวัญของปีที่แล้วของขวัญของปีนี้ <laughs> ปีที่แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์นะ แต่ลืมของขวัญไป <laughs> แต่ปีนี้มาเซอร์ไพรส์มีของขวัญสองชิ้น แต่ไม่รู้จะเจอเพื่อนหรือเปล่า <laughs> เราต้องเจอเพื่อนเรานะคะ ที่พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปเซอร์ไพรส์ที่ร้านโจ๊กตลาดรถไฟนะคะ แปดโมงค่ะ <laughs> เราต้องเดินทางเจ็ดโมงนะคะ เพื่อไปนั่งรอที่ร้าน แล้วเราจะปิดร้านเลย ที่คิดไว้ในความคิดนะ แต่ความจริงเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่ปลอมตัวนะ หนาแน่นมากเลยกลัวเพื่อนรู้ อันนี้คือการปลอมตัวนะคะวันนี้ แว่นเราต้องมาหมวกต้องมี เราก็ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อไม่
อันนี้คิดว่าเพื่อนจำไม่ได้แน่ๆกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ได้จำไม่ได้แน่ๆ ร้อยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจำได้
<laughs> นี่ปลอมตัวแล้ว ไม่เห็นนมด้วย การปลอมตัวของเราครั้งนี้ ดูซิเพื่อนเราจะจำเราได้ไหม พี่ปลอมตัวจำได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีใครจำพี่ได้หรอก จริง ที่เรียบร้อยขนาดนี้ไม่มีไม่มีการเรียบร้อยขนาดนี้แน่นอน ใส่ชุดขาวเลย เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนที่ตลาดรถไฟค่ะ เมื่อกี้โทรหาเพื่อนแล้วเรียบร้อย ไม่มี ความสงสัยใดๆ
โทรหาเพื่อนคือโทรแบบ
FaceTime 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 หาเลย เพื่อนถามแค่ว่ามึงหนาวมากเลยเหรอ
ลพบุรีหน่อยนะครับ
มึงใส่เสื้อแขนยาวขนาดนี้ ใส่แค่นี้บอกว่าโอ้หนาวมากลพบุรีลมแรงมากเลย เขาเห็นแค่นี้ แต่เขาไม่เห็นแว่น แต่มาสังเกตกระทั่งตุ้มหูชาแนล ดูมัน ไม่เห็นหมวก ก็มีหมวกแว่นอีกเขาจะไม่ได้หรอก เรายังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เราขี้เกียจไลฟ์นะคะ การเก็บเพชรของเราก็จะดูเรียบร้อย เรียบร้อยนิดนึงเรียบร้อยมากค่ะ
อันนี้คือเพชรของจริงนะฮะ
กำลังทำส้มตำอยู่
<laughs> ไม่ถ้าเราเก็บดีๆเขาจะรู้ของจริง อันนี้เราก็ต้องเก็บแบบนี้แหละ เก็บเละๆอย่างเงี้ย มันจะไม่รู้ว่าเป็นของจริง
นี่นะครับ นี่ไม่ใช่เครื่องลิเกนะฮะนี่ของจริงนะครับ
<laughs> ปีเสียตัวใหญ่ด้วยนะ ใช้กระเป๋าแบบเบาๆอย่างนี้แหละ มันจะได้ดูปลอมๆ แต่จากแหวนที่ดูนี่ไม่มีไซส์เพื่อนเลย ต้องทำไงดีแปลหยิบมาแค่นี้ อันนี้เรียกว่า peridot นี่อ่านหลังๆ <laughs> อันนี้เรียกว่า
อันนี้ อันนี้
amethyst
ใส่พามด้วย
อ่านทั้งหลังเหมือนกัน amethyst หัวใจสีม่วงนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะอันนี้ดีมากเลย blue topaz นี่ blue topaz นี่สวยมากเลยดิ อันนี้สวยมากพรีเมียมดอกไม้ อันนี้เหมือนมันเลย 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 คิตตี้แล้วมีพุง เหมือนเลยคิตตี้มีพุง ฟู้ดช็อกโกแลตสำหรับเด็ก
อืมครับผม
ๆ น่ารักมากเลย
เป็นช็อกโกแลตแท้มาจากเนยสดนะครับผม
ขนมเปี๊ยะสามชั่วอายุคนนะคะ
ผมแนะนำขนมปังมันเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มขนมเราจะมีสามกลุ่มกลุ่มแรกเป็นเค้กอยู่หน้าร้านนะครับ กลุ่มที่สองเป็นขนมปังสดที่อยู่ในร้านนะครับ
อืม
กลุ่มที่สามก็จะเป็นคุกกี้นะครับผม
น่าทานมากเลยอันนี้ทำที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มีสารกันเสียด้วยนะนี่
ครับ แนะนำเมลอนปังนะครับ
มันเทศญี่ปุ่น
ตัวนี้เป็น signature ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันเป็นขนมปังไม่มีไส้ทานกับคุกกี้ครับผม คนญี่ปุ่นเรียกลายคุกกี้ตามลูกเลมอนว่าเมลอนปังนะครับ อันนี้เป็นของโปรดของโดเรมี่นะครับ โดเรมอนจะทานโทโรยากิใช่ครั่
ของโปรดของโดเรมี
บผม คนไทยชอบทานแบบมีไส้นะ เราเลยใส่ไส้ครีมนมสด แล้วช่วงนี้เป็นเทศกาลสตรอเบอรี่สดนะครับ เราแนะนำเมลอนปังนมสดสตรอเบอรี่นะครับ
อืม เอานี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นเมลอนปังนมสดสตรอเบอรี่นะคะ
ครับผม
เป็นเทศกาลใช่ไหมคะพี่ไม่ได้มีตลอด
ใช่ครับผม ถึงทานได้แค่ถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับผม
ใช่ค่ะทานได้ถึงเดือนกุมภานะคะที่นี่
ครับผม
อันนี้หนึ่งอันนะคะ
สตรอเบอสตรอเบอรี่เราเป็นออร์แกนิกนะครับ
อันนี้สองอันนะคะ
ปลูกสวนเพื่อนกันที่เขาค้อนะครับ นี่คือทางสวนนะครับ
ว้าวสตรอเบอรี่คือทุกอย่างมีที่มานะคะสตรอเบอรี่ออร์แกนิกด้วยปลูกที่เขาค้อ
ใช่ แล้วโดยเฉพาะมันเทศญี่ปุ่นนะครับ เขามาพร้อมพันธุ์ปลานิลตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จประพาสญี่ปุ่นนะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจมานะคะ แต่ว่าเห็นร้านสวยมากเลยคิดว่าของเยอะมากเข้ามาเจอร้านที่แบบเป็นแบบ limited มากเลยอะร้านนี้คือ limited มาก อันนี้สามชั่วอายุคน อันนี้คือ มันม่วงที่แบบทำเองไม่มีสารแบบกันเสียด้วยนะ นี่ดูสิ เราโชคดีมากเลยนะคะวันนี้ แสดงว่าวันนี้ทั้งวันเราจะโชคดี อันนี้นะคะ น่ารักมากเลย นี่กระดาษชู่เข้ากับธีมมากเลยนะคะ จริง นี่นะคะ มันม่วงนะคะ หมดแล้วต่อหน้าต่อตาเลยชิ้นสุดท้าย น้องเมย์ต้องหยิบแล้วค่ะ น้องเมย์บอกว่าไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ น้องเมย์บอกว่าต้องหยิบแล้วค่ะ น้องเมย์ต้องหยิบแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่น่ารักนะคะ แก้ว
ไส้สับปะรด
โอ้ยใจดีมากเลยค่ะร้านนี้ลดให้แล้วแถมด้วย
ครับ ลองทานดู พวกไส้ขนมพวกนี้เราทำเองกวนเองที่ร้านนะครับ
โอ้
ไม่มีกันเสียนะครับ
ค่ะ
เลือกได้เลยนะครับผม แถมให้ฟรีนะครับ อร่อย แถมให้นะ
ให้อนุญาตเราถ่ายที่ร้าน ถ่ายทำที่ร้าน แล้วก็ยังให้ขนมเราอีกอ่ะ
แถมด้วยทุกคนนะหยิบคนละกล่องได้เลยครับ
น่ารักอ่ะ
ซ้ายมือเป็นไส้สับปะรด
คือคนพิษณุโลกใจดีนะคะ
ขวามือเป็นมะพร้าวอ่อนครับ
อันนี้คือ ย่างก้าวออกจากโรงแรมมานะคะ มาเจอร้านพี่ร้านแรกเลย แล้วก็ดวงดีมากวันนี้แสดงว่าวันนี้เราจะดวงดีตลอดทั้งวัน ขนมกล้วยไส้มะพร้าวอ่อนกับไส้สับปะรดนะคะ นี่พี่เขากวนไส้เองเลยนะคะนี่ เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของที่นี่เลยนะคะ ร้านนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ Amazing มาก Amazing พิษณุโลกค่ะ
โอเคครับ
ก็ถ้าใครผ่านมาพิษณุโลกนะคะ หรือพี่น้องพิษณุโลกนะคะ เชิญเลยนะคะที่นี่นะคะ ทั้งรถทั้งแจกเลยนะคะ อร่อยด้วยกาแฟนี่หอมมากมันมากเลย
เดี๋ยวมา
บินเบเกอรี่นะคะ ร้านน่ารักมากเลยมาถ่ายรูปเช็คอินนะสวยๆนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของเรานะคะอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้นะคะ เราถึงแล้วนะคะ เราตามตัวเพื่อนเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันนะคะ กับของขวัญปีที่แล้วที่ยังไม่ได้เอามาให้ <laughs> น้ำหอมเก็บหนึ่งปี เดี๋ยวให้น้องเมย์ถือไปนะคะ อุ้ยตายแล้วเค้กเลอะแล้วน้องเมย์ เฮ้ยไกด์ เค้กเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร เราจะถึงแล้วนะคะ น่ารักไหมคะ ตามมาตั้งแต่เมื่อคืน
เค้กเค้กหรือหนู
หนูค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนชอบคิตตี้อันนี้มีพุงนิดๆจอยเลย มีพุงนิดๆแต่จะถือแต่เค้กไปก็กลัวจะหกถือไปทั้งกล่องแล้วกันนะ เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนที่ร้านเล้งบะหมี่พิษณุโลกนะคะ มีชื่อปะเมื่อเช้าเพื่อนถามว่ามึงหนาวมากเหรอใส่เสื้อแขนยาว แบบนี้มึงหนาวมากเหรอบอกบ้านที่บ้านลมโกกมากเลย <laughs> ที่ เราไม่ได้มากันเล่นๆนะคะ วันนี้เราบอกเลยว่า
สรุปพี่จอยเดินออกมาข้างหน้าร้าน
เรามาแบบจริงจัง เรามาแบบจริงจังนะคะ คราวนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
พี่จับหน้าของพี่เจยก่อน
เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ ของเพื่อนนะคะ โดยเค้ก
อย่าเพิ่งให้เขาเห็นนะ
พ่อสวัสดีค่ะ
เออแล้วมันมีกล้องหน้าแล้ว
หนูจะมาเซอร์ไพรส์จอย
อ๋อ
นั่งไหนนั่งไหน นั่งนี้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  Happy birthday to you Happy birthday to you นี่ปลอมตัวมาจำได้เปล่า
ขอโทษครับขอโทษ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตามเจอ ตามเจอได้ไงเนี่ย
อ๋อมีสายค่ะ มีสายรายงานนะคะ สายรายงานนะคะ ผัวของเราผัวของเรานะคะผัวของเรารายงานแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าโทรคุยกันแล้วบอกว่าบ้านมึงหนาวมากเหรอใส่เสื้อแขนยาว นี่ปลอมตัวมาสรุปเพื่อนจำไม่ได้จริงๆเพื่อนจำไม่ได้จริงจำไม่ได้กูก็ มึงอ่ะ เฮ้ยมีของขวัญด้วยนะคะ ของขวัญที่
เค้กให้แม่หน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยคือของขวัญปีที่แล้ว ที่ไม่ได้ที่ยังไม่ได้ให้เลยยังอยู่เหมือนเดิมเลย อุ้ย มี นี่ค่ะของขวัญมาให้ด้วย เดี๋ยวไปไหว้พระกันไหว้พระกัน มาถึงดึกไปหน่อยว่าจะเซอร์ไพรส์แต่เมื่อคืนแล้ว มาถึงเที่ยงคืน
โอ้ยมึงอ่ะงานก็เยอะไม่เห็นทำขนาดนี้
โอ้ เหลือสองคนแล้วนะ เหลือสองคนวันนี้เซอร์ไพรส์สำเร็จนะคะ เพื่อนจำไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมทีมกล้องตอนแรกอ่ะจริง
นี่ต้องต้องแต่งต้องแต่งหน้าแต่งตาใหม่
ๆไม่จริงๆจริงๆอ่ะเรามีทีมวันนี้เราต้องไปถ่ายทำที่อื่นอยู่แล้ว
แต่งหน้าแต่งตาใหม่
แล้วคนนี้นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยต้องไปเซอร์ไพรส์เพื่อนถามน้องๆว่าไปกับพี่ไหม ไป
พิมพ์ริพาย
ก็เลย ก็เลยก็เลยมาด้วยกันหมดเลย จริงๆอ่ะมีของขวัญปีนี้อีกนะคะ แต่ว่าพอดีเมื่อกี้ไปดูนิ้วเพื่อนแล้วอ่ะเพื่อนใส่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันไปทำไซส์เอา นะคะ อันนี้นะคะ ของขวัญปีนี้ก็คือเตรียมมาให้เพื่อน แต่ว่าไม่รู้เพื่อนใส่ได้ไหม
อุ้ย
นะคะ เป็นเยอะไป เป็นพิงโกนะคะ เป็นพิงโกนะคะหัวใจ
สวยงาม
นี่อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมไง นิ้วนิ้วเพื่อนสวยมากนิ้วเพื่อนอ้วนมากนะคะ
ได้อยู่นิ้วก้อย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 ได้ขยายเอา
เฮ้ย ไปหาป้าไป เดี๋ยวไปทำไซส์นะทำไซส์เอานะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าถามสูตรสูตรก็ไม่รู้นะคะว่าไซส์อะไร
ใช่ถูก
กุญแจแอลผ่านด้วยข้างในเนี่ย
หรอหรอ อันนี้เป็นกุญแจรถเบนซ์
ใช่เป็นกุญแจรถเบนซ์นะคะ
ข้างในนี้
เอาแต่กุญแจนะครับรถไปฮะ
สวยมาก เฮ้ย แต่มีแต่กุญแจไม่มีรถ
เหมาะ มากเลย แต่นี้เหมาะมึงมากเลยนะ สวยมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยสวยค่ะ
ดูนี่นะ เห็นไหมคะ
สวยสวยสวย
เราเซอร์ไพรส์สำเร็จนะคะ กับทีมเราวันนี้อดหลับอดนอนกันมานะคะ
โอ้ย thank you ทุกคนนะขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องไปเขาคอแล้วเว้ย
เย้ รักนะ
happy ค่ะมีความสุขมากเลย เซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกปีเลยจริงๆ
ต้องไปถ่ายนี่
เซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกปีทุกปีตลอดเลยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากรักที่สุด
ไปถ่ายพญานาคกัน แล้วบอกมันเกิดจอยต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนแผนดีกว่า
เมื่อเช้าเขาโทรมาพี่ก็นึกว่าเขาอยู่ลพบุรี เออเราก็กะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวขากลับเราจะแวะไปหาอะไรประมาณนั้นไม่คิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ตกใจมากเลย